กินดีดูดีสุขภาพดีรายได้ดีที่นี่เติมฮักฟาร์มครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เก็บไว้ในความทรงจำครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่อุตส่าห์ ดูคลิปของเติมฮักฟาร์มจนจบแล้วยังอุตส่าห์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเติมทางเติมฮักฟาร์มนะครับต้องขอบคุณทุกท่านมากๆครับ สำหรับวันนี้ครับ ทางเติมฮักฟาร์ม พาทุกท่านมาดูวิธีการ ปลูกพืชอีกชนิดหนึ่งที่เราเคยปลูกมาแล้ว แต่ต้นที่แล้วก็ตุยไปนะครับ มาพอมาปีนี้ครับ เราพักดินได้ที่แล้ว ดินในกระถางได้ที่แล้วเราจะมาปลูกใหม่นะครับ วันนี้พาทุกท่านมา ดูวิธีปลูกองุ่นนะครับ ในแบบของเติมฮักฟาร์มนะครับ ซึ่ง วันนี้ครับ เติมฮักฟาร์มครับของเรา จะปลูกแบบ วิธีใหม่นะครับเขาเรียกวิธีใหม่ครับ พอดีไปดูคลิป ของพี่ท่านหนึ่งมานะครับ ท่านนำเสนอได้ดีมากนะครับ เกี่ยวกับการปลูกองุ่นนะครับ ก็เลยจะมาลอง ปรับปลูก ในแบบของเติมฮักฟาร์มดูว่าจะได้ผลหรือไม่นะครับ ซึ่งน่าจะเหมาะสำหรับผมนะครับ เพราะว่าผมเป็นมือใหม่ในการปลูกองุ่นนะครับ มาดูกันว่าวิธีปลูกวิธีใหม่ของผม ที่ที่เลียนแบบนะครับ ถือว่าเป็นการเลียนแบบของพี่ท่านหนึ่งมานะครับ ท่านนำเสนอไว้นะครับ มาดูกันนะครับ นี่ครับ วิธีปลูกวิธีใหม่นะครับ เดิมนะครับ เราจะปลูก ในกระถางปลูกหรือวัสดุปลูกนะครับ สถานที่ปลูกนะครับหนึ่งต้นนะครับ ต่อหนึ่งสถานที่ใช่ไหมครับ ต่อหนึ่งที่ปลูก แต่วันนี้วิธีใหม่ครับ จะปลูกในกระถางปลูกเดียวกันครับ กระถางปูนซีเมนต์เนี่ย วงล้อปูนปูนซีเมนต์นะครับ วงล้อซีเมนต์นะครับ เราจะปลูกนะครับ สองต้นเลยนะครับ สองต้นไปเลยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะผมไปดูคลิปของพี่เข้ามาแล้วก็ ผมเป็นมือใหม่ในการปลูกองุ่นครับ ส่วนมากปลูกแล้วไม่ค่อยรอดนะครับ ก็เลยปลูกสองต้นเลยทีนี้ ถ้าต้นหนึ่งตุยก็ยังเหลืออีกต้นหนึ่งนะครับ เผื่อไว้ครับ สำหรับการปลูกของเติมฮักฟาร์มก็จะปลูก ในสถานที่เดิมนะครับ ที่เคยปลูกมาแล้วเมื่อปีที่แล้ว แต่ต้นเขาตุยไปนะครับ ทางเติมฮักฟาร์มก็ได้พักต้นนะครับ แล้วก็พักไม่ใช่พักต้นนะครับ พักดินปลูกนะครับ โดยการปลูกเมลอนนะครับ ลงไปก็ได้รับประทานไปนะครับ เมลอนนะครับ ในในกระถางปูนซีเมนต์ตัวนี้นะครับ พอพักดินได้ที่แล้วนะครับ พอพ้นฤดู ฝนนะครับ ก็เลยจะลอง ปลูกดูใหม่นะครับ ทีนี้เอาแบบสองต้นเลยนะครับ นะครับ วิธีปลูกของเรานะครับ สำหรับดินในกระถางนะครับ ในวงบ่อซีเมนต์ที่เราปลูกนะครับ ก็จะมีดินเดิมนะครับ ที่เราผสมไว้ตั้งแต่รอบแรกของปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ เพื่อเป็นการเพิ่มธาตุอาหารให้กับดินเดิมนะครับ เพราะว่า เราได้ปลูกเมลอนไปนะครับ เมลอนก็ได้ดูดสารอาหารไป บางส่วนนะครับ เราก็ได้เพิ่ม อินทรีย์วัตถุเข้าไปอีกนะครับ เป็นดินสำเร็จนะครับ ดินปลูกสำเร็จรูปนะครับ ซึ่งเรา ได้จัดหามาจากแหล่งที่ผลิตที่เราเชื่อถือได้นะครับว่า ดินเขาไม่ร้อนนะครับ ดินผ่านการหมักมาแล้ว ผ่านการปรุงมาแล้วนะครับ ไม่ใช่ดินใหม่นะครับ เป็นดินถุงนะครับนี่ฮะ ที่เราใช้นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ ภายในหมู่บ้านครับ ตัวนี้ทดลองใช้และใช้ดีครับ ก็คือดินจะเย็นนะครับ เราสัมผัสถุงนะครับ ธรรมดาถุงที่ปิดสนิทอย่างนี้ฮะ ถ้าดินยังไม่ได้ที่นะครับ เราสัมผัสจะร้อนทันทีครับ เพราะว่าจะมีแก๊สภายในครับ อันนี้จะเย็นนะครับ จะไม่มีแก๊สนะครับ เราก็ได้ ผสมลงไปเพิ่มเติมนะครับ นี่ฮะ ซึ่งวิธีปลูกของผมนะครับ ที่วางแผนไว้นะครับ จะปลูกสองต้นนะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นแรก เราจะปลูกแล้วก็ ให้เขา ไว้แขนเขา ออกสองข้างนะครับนี่ครับ ออกข้างที่หนึ่งนะครับ ฝั่งขวาอีกข้างที่หนึ่งนะครับ ข้างที่สองนะครับ จะเลี้ยงในแนว แนวนอนไปในแนวราบใน ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ให้กิ่งเคนเขา ชี้ขึ้นข้างบนครับ ตั้งขึ้นนะครับ ในแนวตั้งนะครับ อันนี้วางแผนไว้นะครับ ต้นที่หนึ่งครับ ส่วนต้นที่สองครับ เนี่ย ต้นที่สองผมวางแผนไว้ว่าครับ จะให้เขาขึ้นข้างบนครับนี่ ขึ้นข้างบนเสร็จนะครับ เราจะเลี้ยงกิ่งขึ้นเขาขึ้นมานะครับ นี่เลี้ยงกิ่งเขาขึ้นมาครับ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา พอถึงข้างบนแล้วก็จะเด็ดยอดนะครับ พอเด็ดยอดเสร็จ ก็จะให้เขาออกซ้ายออกขวานะครับ ปุ๊บนะครับ แล้วก็เลี้ยงกิ่งเคนของเขานะครับนี่กิ่งกิ่งที่ให้ผลผลิตมาแนวนี้นะครับ แนวนอนนะครับ อันนี้คือที่วางแผนไว้นะครับ ไม่รู้ว่า จะประสบความสำเร็จหรือไม่ นะครับ แต่ผมก็วางแผนไว้ประมาณนี้นะครับ สำหรับเติมฟาร์มก็จะปลูกแบบง่ายๆนะครับ การดูแลนะครับ ซึ่งดินตัวนี้ผมได้ผสมไว้แล้วนะครับผสมไว้แล้วแล้วก็รดน้ำไว้แล้วในจนชุ่มนะครับ ประมาณสองวันนะครับ ดินจะเย็นนะครับ ไม่ร้อนนะครับ สำหรับการปลูกของเติมฟางนะครับ ก็จะปลูก นะครับ โดยขุดหลุมปลูกนะครับ นี่ที่เราในในกระถาง ปูนซีเมนต์ครับวงล้อปูนซีเมนต์นะครับ พอเราขุดหลุมเสร็จนะครับ เราก็จะแกะถุงออกอย่าลืมแกะถุงออกนะครับ แกะถุงออกเสร็จ แล้วก็นำต้นพันธุ์ลงไปนะครับ ในการปลูกนะครับ เราจะใช้วิธีการปลูกเหมือนกับปลูกพืชทั่วๆไปครับ ก็คือ เราจะไม่ให้ดินกลบนะครับ หน้าดินเดิมในถุงนะครับ เหมือนกับปลูกพืชเราจะเพราะว่าเรากลัวว่าถ้าเรากลบกลัวระบบรากเขาเสียหายนะครับ เพราะที่จริงแล้วรากเขาข้างล่างก็มีอยู่แล้วนะครับนี่ฮะ เราจะใช้วิธี ไม่ให้กลบนะครับ ถึงถ้าจะกลบก็กลบบางๆนะครับไม่ให้กลบหนามากครับ เพื่อให้ระบบรากเขาไม่ถูกทำลายนะครับ นี่ฮะคือ แนวทางการปลูกของเติมฮักฟาร์มนะครับ ไม่รู้ว่าจะ ออกมาในทางแนวทางไหนนะครับ แต่ว่าวางแผนไว้ประมาณนี้นะครับ สำหรับโรงเรือนนะครับ ก็ได้ซ่อมแซมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพราะรอบที่แล้วประมาทไปหน่อยครับ ก็คือ อ่าพอปลูกนะครับ ใช้ทางมะพร้าวพลางแสงนะครับ แล้วก็ไม่ได้ ล้อมด้วยมุ้งนะครับ มุ้ง นี่นี่คือมุ้งนะครับ ที่เรามีเป็นมุ้งสีขาวนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ได้ล้อมด้วยมุ้งนะครับ ต้นก็สวยดีนะครับกำลัง ยอดกำลังเดินดีเลยครับ แต่ครับโอ้โหโดนด้วงกุหลาบครับ เข้ามากัดกินใบครับ โดยเฉพาะห่วงที่ผมปลูกเป็นห่วงหน้าฝนนะครับ พอกัดกินใบปุ๊บนะครับ เชื้อราเข้าเลยครับ เชื้อราเข้าทางใบที่โดนทำลายนะครับ พอเชื้อราเข้าก็ เรียบร้อยครับ ตุยเรียบร้อยครับ พอตุยเสร็จผมก็เลย ไม่ปลูกต่อเนื่องนะครับ ก็เลยพัก ดินก่อนนะครับ โดยการปลูกเมลอนนะครับ พอปลูกเมลอนเสร็จก็พักดินอีกนะครับ โดยการตากแดดไว้นะครับ โดยไม่ให้น้ำนะครับ ตากแดดไว้จนแห้งนะครับ แล้วค่อยมาปลูกใหม่นะครับ มาดูว่า ถ้าเราปลูกแล้วจะเป็นเช่นไรครับ อันนี้ต้นข้างหลังที่ปลูกไว้ข้างหลังนะครับ ผมจะตัดยอดเขาเลยนะครับ นี่ ผมจะตัดประมาณนี้ฮะ เพื่อให้เขาเลี้ยงกิ่งเขานะครับ กิ่งอาร์มของเขาออกสองข้างนะครับ คือกิ่งนี้กับกิ่งนี้นะครับ ผมตัดไม่ให้ขึ้นนะครับสำหรับต้นนี้ จะปล่อยเขาขึ้นตามริบบิ้นนะครับ ที่เราผูกไว้นะครับ ขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่ นะครับ เราก็จะตัดเขาออกเลยครับ ตัดให้ขาดได้ชับชับชับนะครับจะตัด จึ๊กเลยนะครับ จึ๊กอย่างเดียวนะครับ จึ๊กเรียบร้อยครับ เพื่อเราจะเลี้ยง เลี้ยงกิ่งเขานะครับ เวลาที่เราตัดนะครับ พวก ยอดหรือเศษที่เราตัดนะครับ พยายามอย่าทิ้งไว้ที่โรงเรือนนะครับ กลัวว่าเขาจะเป็น พาหะในการนำ เชื้อราเข้าสู่แผลได้นะครับนี่ฮะ ตัดก็จะประมาณนี้ครับ เนื่องจาก ทางเติมฮักฟาร์มครับ ของเราไม่ใช้เคมีภัณฑ์ในการดูแลต้นองุ่นนะครับ พอตัดเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาปูนแดงครับนี่ ฮะ จะใช้ปูนแดง มาทาที่แผลที่ตัดนะครับ ไม่มีปูนแดงก็ปูนขาวหรือขี้เถ้าก็ได้นะครับ เพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นการกลบนะครับ กลบหลุมที่เราปลูก ลงถุงองุ่นไว้นะครับนี่ก็กลบไปเลยครับ นี่ฮะผมจะไม่พยายามให้ ให้สูงกว่าระดับดินเดิมในภายในถุงนะครับ แต่ให้อยู่ระดับ ที่เราเห็นได้นะครับ ไม่ให้สูงกว่านะครับ พยายามจะกลบกลบได้แต่อย่ากลบเยอะนะครับ โรยบางๆได้นะครับ นี่ฮะด้านกลบ ปลูกเสร็จแล้วนะครับ สำหรับต้นนี้ที่จะให้เขาเลื้อยขึ้นข้างบนนะครับเราก็จะพันขึ้นไปเลยครับ พันเพื่อให้เขาเลื้อยขึ้นไปนะครับ พันขึ้นไปเลยครับตามริบบิ้นที่เราปลูกไว้นะครับ นี่ครับ ง่ายๆครับปลูกองุ่น ง่ายตอนปลูกครับแต่ตอนดูแลค่อนข้าง <laughs> ยากนิดหน่อยครับนี่พอเราปลูกเสร็จแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รอติดตามผลครับทีนี้ ครับทางเติมฮักฟาร์มก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่รับชมคลิปของเติมฮักฟาร์มจนจบนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับนี่มาดูติดตามตอนต่อไปว่า ปลูกแล้วจะได้ผลหรือไม่นะครับ อีกทริคหนึ่งครับที่เราปลูกนะครับก็คือ เนื่องจาก ผมได้ให้น้ำในวงบ่อซีเมนต์ไว้แล้วนะครับเป็นเวลาสองวัน ในห่วงปลูกวันแรกนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกผมจะยังไม่ให้น้ำเขานะครับ ให้รากของเขาชินกับอากาศก่อนนะครับอากาศ ภายในวงบ่อก่อนนะครับนี่ฮะวงบ่อของเราก่อนนะครับ พอวันที่สองที่สามค่อยเริ่มให้น้ำเขานะครับการให้น้ำองุ่นก็คือ คล้ายๆกับทุเรียนนะครับ ชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะครับห้ามแฉะโดยเด็ดขาดนะครับเขาอ่อนไหวต่อ เชื้อรามากๆครับสำหรับองุ่นนะครับ โดยเฉพาะถ้าปลูกแบบไม่ใช้เคมีภัณฑ์นะครับ ก็จะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดหน่อยนะครับ สำหรับเติมฮักฟาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่นี่เติมฮักฟาร์มครับ